ดูคลิปนี้แล้วจะรู้เลยนะคะว่าวิธีการบำรุงขนน้องแมวยังไงให้นุ่มสวยแล้วก็ไม่หลุดร่วงง่ายค่ะ การบำรุงขนน้องแมวให้นุ่มสวยแล้วก็ไม่หลุดร่วงโดยง่ายเนี่ยเราต้องบำรุงจากทั้งภายในและภายนอกเลย ซึ่งการดูแลจากภายในนะคะ ก็คือควรเลือกอาหารที่มีโภชนาการครบถ้วนสมดุลค่ะ โดยโปรตีนนะคะ ก็ควรใช้โปรตีนคุณภาพดีค่ะ แล้วก็มีส่วนผสมของกรดไขมัน ไม่ว่าจะเป็นกรดไขมันโอเมก้า 3 นะคะ หรือโอเมก้า 6 นั่นเองค่ะ โดยตัวกรดไขมันนี้นะคะ มักจะได้มาจากพวกน้ำมันปลาค่ะ เช่นน้ำมันปลาแซลมอน นอกจากนี้นะคะ ก็ควรเสริมแร่ธาตุบางชนิด เช่นตัวไบโอติน หรือสังกะสีเป็นต้นค่ะ ซึ่งทั้งหมดนี้นะคะ ก็จะช่วยในการบำรุงขนและผิวหนังให้ขนสวยเงางามแล้วค่ะ การดูแลจากภายนอกนะคะ ก็คือควรทำความสะอาดนะคะ อาบน้ำแมวเป็นประจำ แล้วก็มีการหวีขนอย่างเป็นประจำค่ะ เพื่อผลัดเซลล์ผิวที่ตายนะคะ แล้วก็ขนที่หลุดร่วงออกไปค่ะ นอกจากจะช่วยในการทำให้ขนสวยเงางามแล้วนะคะ ตัวการแปรงขนยังช่วยทำให้ลดการอุดตันของเส้นขนภายในทางเดินอาหารของน้องแมวได้ด้วยค่ะ แค่ทำตามนี้นะคะ ทั้งภายนอกภายในก็จะทำให้น้องแมวมีขนนุ่มสวยแล้วก็ไม่หลุดร่วงง่ายกันแล้วค่ะ